กราบสบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันกับช่องบ่าวขวัญอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ติดตามอาการตาอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้อง ถ่ายลงให้พี่น้องเบิ่ง หากะมาแต่ปากซองพี่น้อง ไปกับบ่าวขวัญ ไปซื้อแพมเพิสพี่น้องเอ้ย ล่าสุดจนได้ใส่แพมเพิสนะพี่น้อง โอ้โห แพมเพิสผู้เฒ่า มี 18 ชิ้น มันมีสองเบอร์ มี 18 ชิ้นกับ 15 พี่น้อง ตัว 15 คือสิใหญ่เนาะ ตัวนี้คือสิใส่ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก ใส่เป็นอยู่บ่ล่ะบัดนี้ เป็นแบบติดเอาได้นี่ เด้นี่ มีฮูปมันอยู่เด้นี่ ปูอันนี้ก่อนนี่ แล้วก็นั่งลง หรือว่าอยากยืนใส่ก็ได้ คันยืนได้ แล้วก็ติดเอา
บ่แม่นนุ่งติดคือสิ
บ่ มันติดสองข้าง ติดสองข้าง ติดข้างนี่กับข้าง เด้นี่สิจีกมาเบิ่งนี่ เฮ้ย มาจีกออกเบิ่งด้วย บอกวิธีใส่พี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ลุกได้พี่น้อง เพิ่นใหญ่ไปใส่เอง หรือว่าสิให้บ่าวขวัญใส่บ่ ขวัญใส่ให้ ยุงในแข้งอีพ่อน่ะ ตีนี่เฮ้ย นี่ นี่ยุง ไขเบิ่งดู สิใส่ได้อยู่บ่
เก็บนั่นไง เพิ่ม
ฉีกนั่นแล้ว ฉีกยาวๆ เอา
ยาวเนาะ เยอะแต่ละหมด
เอามือเจาะลงโลดนะ บ่ต้องดึง เอามือซี้ลงโลด
มีดมาดู
เบิ่ง ดึงขึ้นดู ได้จีกกว้างเลย
ได้แล้วพี่น้อง
กุมจีกแพมเพิส
ซื้อแพมเพิสผู้เฒ่ามาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง สำหรับเป็นของไทยเพิ่นว่า แต่ว่าเพิ่น
ฮู้แล้วว่าวิธีใส่ เอามาจับกล้องสิเฮ็ดนี่
ยากพ่อแม่พี่น้อง สู้พ่อแม่พี่น้อง พ่อใหญ่ก็ได้ จนได้ใส่แพมเพิส
สบายดีพี่น้อง
แม่บอกกินบ่
แพมเพิสใหญ่อยู่เลยพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นไปอัน มายากให้พี่น้องก็เลยใส่ให้เนาะ
ท้องเสียแบบเข้าห้องน้ำดุเลยเนาะ เข้าห้องน้ำดุแต่เที่ยวเนี่ยสิเมื่อยมันไปห้องน้ำ
พ่อใหญ่ก็ลงแฮง
ขนาดสะโพกนี่29 5 29 5 46 นิ้ว ทำให้ก็ใส่ได้ใหญ่ส่ำใดก็ใส่ได้
บ่ครีมน้อยก็ได้ สบายดีป่ะลุงดูลูก อุ้ยปากขนาด โอ้
ให้แต่ออกจักให้ออกไปใช้ลูกเอ้ย
อันนี้น้องมวยเพิ่นสิมา สาธิตให้เบิ่งไหมพี่น้อง
เราก็จะเป็นบ่
สาธิตให้พ่อใหญ่เบิ่ง เพราะว่าพ่อใหญ่บ่เคยใส่จักเทื่อพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแล้วล่ะ
แต่ก่อนซื้อจักเท่าไหร่ก็น้องมวย 70,000 บ่
70,000ตอนน้องมวยขอดลูกพี่เด้อทางหลัง
แต่ว่ามันคนละแบบผู้จัก
จากเด้แม่น
อันนี้เพิ่นว่าแบบของไทยพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้แสนหาสิบห้า
155,000 กีบ
กี่อันนี้ทางก้นนี่ อันนี้เป็นทางหน้าตัวนี้
ผู้ใหญ่สิใส่เลยบ่
เวลาติด กับแกะอันนี้ออกนี่ แกะอันนี้
แรงจังสิใส่ให้
จีกอันนี้บ่ต้องจีกออกเด้อตัวนี้นี่จีกแต่ต้นพึ่งนี่
อย่าเฮ็ดนะมื้อแรงจังสิใส่ให้
เออไม้ถึงแหละ แล้วก็ติดจังซี่ ติดทับเอาตัวนี้มาทางหน้าเอาตัวนี้เข้าทางในนี่ติดใน ให้บอกควันใส่ให้เลยพี่น้องจะบอก ตัวนี้ก็คือกัน มันบ่ได้ยากดอกอันนี้เนี่ยเฮาอยากได้
เนี่ยคือใหญ่
เข่งซะได้เฮาก็ติดเข้าสำนั้น
ใหญ่โตบ่ แอมันบ่
บ่ใหญ่ดอก
ใหญ่
แล้วก็
อันนี้เบอร์น้อยสุดเด้อได้นี่
ยับเข้าเด้มันมี
มีสองเบอร์ มีเบอร์หยังเบอร์ M บ่ แม่
มื้อก่อนน่ะก็พาเพิ่นไปเอ็กซเรย์ให้พี่น้องมื้อวานนี่ก็ให้น้องมวยเพิ่นไปเอาหางยามาให้กิน พาเพิ่น
มากินข้าวซะลูก เขาขึ้นบ่เป็นแล้วบัดนี้
หล่ากินยังลูกหล่ะ หึ เห็นยังจังซั่น ว่าครีมน้อยกำลังดื้อให้พี่น้อง กินขนม
กินขนมไผ่ปลาไก่นำก็บ่ได้ให้ออก
นั่นนี่บ่
<laughs>
เพิ่นกินขนม
เลยพ่อพี่น้อง
บ่เอาของใส่ท้องยาอันนี้
แล้วก็ซื้อ
ประจำซื่อ
ลองกองให้พี่น้อง ของคาร่ำเพิ่นมาให้กิน เพิ่นว่าอยากกินลองกอง แต่ว่าคิมน้อยบ่ทันเห็นนะพ่อพี่น้อง
หวาน
นี่ก็โตมาบ้านเนาะ
ยังลูกล่ะ พ่อใหญ่กินยังนะเบิ่งดูหาทางหลังนะ เห็นแล้วพ่อแม่พี่น้องบาดนี้
นั่งลงลูก สวัสดีปะลุงแล้ว หมดแล้ว กินแน่ กินแน่
นี่เน่าเนาะ
บ่ได้เน่าได้อพ่อใหญ่ กินเบิ่ง
มันสุกก่อนนะ แล้วก็เอามา
เอาบ่นี่
ใหม่ๆแล้วมันสุก
ซื้อหมากลองกองมาให้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นคลำกินตอนนี้
กินได้แต่แอปเปิ้ล
กินได้แต่แอปเปิ้ลลองกอง่
องุ น
องุ่น
ลงกองแล้วก็ ทับทิม ว่าเพิ่มเนี่ย มาใหญ่แต่มันบ่ได้มีในนะ
ไปได้พ่อใหญ่แซ่บบ่
อืม
แซ่บกว่าเมื่อวานนี่บ่ เมื่อวานนี่ข้อยว่ามันอยากซื่อๆอยู่เนาะ
เนี่ยสม
มันบ่ทันได้เฮิงเด้
ลงแห้งพ่อพี่น้องพ่อใหญ่ก็
มันใหม่แล้วมันอยากสม ถ้ามันเฮิงแล้วมันน่ะนะ
ไปใช้ก็บ่ได้เดี๋ยวนี้ เพิ่นเมื่อย
น้ำตะเมียนตู้เย็น
ใหญ่ค่ะ
เฮ้ยต้มดู
เป็นหยังจะบ่เมียนจะกิน
มาวิ่งสมุกเว้น
กินบัดเบื่อกับข้าวแล้วก็กินหมากไม้ มันซื่นปาก ของกินแนวคลำก็บ่มีพี่น้องเอ้ยแถวตลาดก็มีแต่พวก ของกินที่กินบ่ได้ซั่นซะเนาะ เฮ็ดได้สิไปไสลูก
พี่ลูกพี่พี่ พี่เลี้ยง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ก่อน อย่าเพิ่มลูกอย่าเพิ่ม อ่ะ หมูมีในแน่นอนเอาลูกอ่ะ
หึ
พากันนั่งเผากันพ่อพี่น้อง
หมากใหญ่ก็บ่ได้มี
เนี่ยในมันเป็นยังไง
บอก บ่ฮักแต่ว่ามีได้อีกแล้วจ้ะ
พากันนั่งเผากัน
ยัง
เอ๊ะ เอาไปถิ่มขี้ไก่แม่นว่ะ
อืม
อันนี้ก็สิเป็นน้ำของยายสิน้องมวยไปเอามื้อน่ะพี่น้องเอ้ยไกลก็ไกลหนทางอะ ไปพากันบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่กินหมากลองกอง เพิ่นกินแล้วเพิ่นแอะลูกเพิ่นบ่กินหมากกะลองกอง
มันบ่มัก
อืม
แม่เฮาลืมบอกเจ้า เจ้าอันได้จักหม้อเลยน้ำอีพ่อ ต้มได้จักหม้อเลย
โอ้ยหากะเอามาเหาะเดี๋ยวก็ต้มมันค่ำนะ
บ่ได้จักหม้อแต่ต้มมานี่นะ
สอง
ต้องกระต้มอันนี้
สองเทื่อบ่เสือที่สามก็แช่ในจักหน่อยแล้วจังเสอะ
อืม
แช่เฮิงกว่าเก่าหักบ่เฮิงแฮง
อันโต โตอันว่าไม้ไผ่นั่นก็ได้ต้มแต่เดียวเถื่อช่องก็เดียวไปแล้วก็ยัง
น้ำปลาได้ผลกินได้บ่น้ำปลา
บ่พากินก็ยังมันเค็ม เออมือบ่ลูกมือเปื้อนบ่
บ๊ายบายยังลูก
ก่อนไปรีบพ่อพี่น้องหิวข้าวแห้ง มันเป็นสอนกันพ่อพี่น้อง คนก็แห้งครับ
มันไม่
มันไม่พ่อพี่น้องเอ้ย
จนบ่ได้พากันไปใช่พี่น้อง เผาตา
เผาพ่อใหญ่พ่อพี่น้องตอนนี้เพิ่น เอาง่ายคือ
ตกมา
ป่วยแห้งเนาะ แต่ว่า เพิ่นเป็นอัน เหนียวทงบีมันอักเสบพ่อพี่น้อง
ตกมาปีนี้ ตาโซหนักพี่น้องเอ้ย
มาก็มาแต่ ในเมืองกับน้องมวยพ่อพี่น้องเอ้ยไปซื้อกันแพมเพิร์สแล้วก็ หมากไม้ให้เพิ่นกิน
แล้วพี่น้องน้องมวยก็จะได้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้พี่น้อง ติดตามอาการตาไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ตาได้เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อพี่น้อง